กรรมการแยก กรรมการแยกไก่ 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 เมี้ยน เมี้ยนมัน ตัวใดบ่ยอม เมี้ยนมัน เอาอีกแล้ว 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 เอาเตะอีกแล้ว เตะอีกแล้ว กรรมการแยกไก่ นี่ <laughs> กรรมการแยกไก่ <laughs> เฮ้ย เอาอีกแล้ว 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 ต่อ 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 ต่ออีกแล้ว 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 แยกไก่ แยกไก่ แยก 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 แยกแม่ แยกแม่ อีไล เอาอีไล เอาอีไลนั่น เอาอีไลนั่น เร็ว เอาเลย เอาแม่ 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 เอาแม่น้อย แยกไก่ แยกไก่ แยก แยกเขาไหมลูก แยกเขาไหม แยกเขา แยกเขา <laughs> แยกเขาไหมลูก แยกให้มันออกจากกันห่วย เร็ว แยก เออ นั่นแหละ โอเค ออกไป เขาออกไป <laughs> เขาออกไป กรรมการแยกไก่ กรรมการแยกไก่ กรรมการแยกไก่ตีกัน ในที่สุด ก็ออกแล้วนะคะ ในที่สุด กรรมการที่แยกไก่ที่ดีที่สุด การแยกไก่ดีที่สุด